สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ป .4 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช.นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบวกทศนิยมนะคะ แต่การบวกในครั้งนี้จะชั่วโมงนี้จะเป็นการบวกแบบไม่มีทศนะคะ นักเรียนมาดูกันค่ะ ลักษณะวิธีการบวกจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับการบวกทศนิยมอะลูกจะเหมือนการบวกจำนวนนับที่ผ่านมาเลย ปกติแล้วเด็กๆนำหลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักร้อยไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก ในกรณีก็เหมือนกัน หลังจุด หลักส่วน10ก็ต้องบวกกับหลักส่วน10 หลักส่วนร้อยก็ต้องบวกกับหลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันก็ต้องบวกกับหลักส่วนพัน หมายความว่าลักษณะการบวกของเด็กๆเนี่ย เด็กๆจะต้องตั้งจุดให้ตรงกันก่อน อย่างเช่นข้อนี้นะคะ ข้อ 1 0.307 บวก 0.29 อย่างเงี้ยลูก หนูก็ต้องเขียนจุดให้ตรงกันก่อน ลองเช็คดูก่อนหลังจุดมีกี่ตัว 1 2 3 3 เนาะ 1 2 3 เด็กๆใส่จุด ตรงนี้ นี่นะ เด็กๆก็ใส่เลย 0.307 ใช่ไหมคะ ต่อไปตัวบวกเป็น 0.29 เด็กๆก็ต้องใส่จุดให้ตรงก่อน ดูนะ ใส่จุดให้ตรงเสร็จปุ๊บใส่ 0.29 ดูให้ดีลูก เด็กๆบอกว่าทำไมครูทรายไม่ถอยหลังมานี่ ก็ 9 ในตัวเนี้ยอยู่ในหลักส่วนร้อยใช่ไหมคะ แต่ 7 อยู่ในหลักส่วนพัน มันคนละหลักบวกกันไม่ได้ ในกรณีแบบนี้เด็กๆเติม0ลงไปได้เลยค่ะ เติมเป็นปากกาน้ำเงินนะคะของหนูแต่ครูทรายเติมให้ดูเฉยๆนะ เสร็จแล้วบวกปกติเลย 7 บวก 0 ได้ 7 0 บวก 9 ได้ 9 3 บวก 2 ได้ 5 ใส่จุด 0 บวก 0 ได้ 0 คำตอบคือ 0.597 ค่ะ 0.597 สังเกตว่าการบวกทศนิยมจะยากขึ้นมานิดนึงก็คือเด็กๆเนี่ยจะต้องตั้งจุดให้ตรงกันก่อน ตั้งหลักให้ตรง จะไม่เอาตัวเลขตัวท้ายสุดไปวางในหลักเดียวกันนะคะ เพราะตัวสุดท้ายของเขาเป็นหลักส่วนพันกับหลักส่วนร้อยมันอยู่คนละหลัก เด็กๆจะต้องตั้งให้ตรงหลักนะคะ ลองไปดูข้ออื่นค่ะ 6.145 ครูดูจากตัวตั้งแล้วมี 3 หลัก หลังจุดมี 3 ตัว อันนี้หลังจุดมี 2 ตัวเนาะ ครูทรายก็ใส่จุดตรงนี้เหมือนเดิม ตัวตั้งเป็น 6.145 ตัวบวกเป็น 31 เด็กๆฟังให้ดี 31 อันนี้อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมลูก 31 1 อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องเขียนว่า 31 จุดตรงกัน จุด 44 แล้วไม่มีตรงไหนใส่ 0 ไว้เพื่อไม่ได้งงนะคะ เสร็จแล้วบวกปกติเลย 5 อันนี้ 4 บวก 4 ได้ 8 1 บวก 4 ได้ 5 1 บวก 6 ได้ 7 และ 3 ไม่มีตัวบวกดึงลงมาคือ 3 ก็จะตอบว่า 37.585 นะคะ ก็ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป ข้อต่อไปในกรณีนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันลูก 10 เฉยๆไม่มีจุดอะไรเลย อันนี้บวกกับ 8.546 สังเกตว่าเด็กๆต้องดูทั้ง2ตัวนะคะ ดูหลังจุดก่อนว่ามีตัวเลขมากสุดกี่ตัว โอ้ มี3ตัวใช่ไหม ฉันใส่จุดไว้เลย ก็จะเป็น 8.546 ใช่ไหมลูก แต่ในกรณีนี้ 10 ถ้ามองก็ต้องใส่ 0 0 0 อย่างนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เพราะ 10 ไม่มีทศนิยมด้านหลังเลย เราก็ใส่ 10 ให้ตรงหลัก โอเคไหม ใส่จุดแล้วใส่ 0 เพิ่มเข้าไปให้เขาด้วย ไม่งงนะ หมายความว่าโจทย์ให้มาแค่ 10 แต่จริงๆแล้วสามารถเป็นเขียนว่า 10.0000 ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น 8.546 เป็นตัวบวก บวกกันได้เลย เป็น 6 4 5 จุด แล้วก็เป็น 8 เป็น 1 บวกตั้งแต่หลักน้อยเป็นจนถึงหลักมากเหมือนเดิมนะคะ แต่ในกรณีวันนี้ไม่มีทศสบายๆเนาะ ก็ตอบว่า 18.546 แต่ถ้าเป็นในกรณีการลบอะตรงเนี้ย นักเรียนเดาได้ไหม มีการยืมแน่นอนใช่ไหมคะ แต่วันนี้เป็นบวกนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายอีกสักข้อหนึ่งนะลูกนะ ในกรณีข้อนี้ง่าย เพราะว่าอะไร หลังจุดมี3ตัว หลังจุดมี3ตัวเหมือนกันเลย สบายมาก เขียนเลยค่ะ ในเด็กกะระยะนะลูก หลังจุดมี3ตัว 1 2 3 แล้วก็ใส่จุดตรงนี้เนาะ หนูจะได้เขียนพอนะคะ หน้าจุดเป็นเลข 0.228 ค่ะ บวกกับ 0.571 นะคะ บวกเลย 8 บวก 1 ได้ 9 ค่ะ 2 บวก 7 ได้ 9 ค่ะ 5 บวก 2 ได้ 7 ค่ะ ใส่จุดค่ะ ใส่ 0 ค่ะ อ่านว่า 0.799 เสร็จแล้ว เด็กๆคะ ครูหวังว่าวันนี้เด็กๆน่าจะชอบ เพราะว่าเป็นการบวกแบบไม่มีทศสบาย แต่จะผิดกันตรงไหนรู้ไหมคะ สำหรับบางคนลูก ถ้าไม่ดูครูทรายสอนนะ อาจจะงง อาจจะทำอย่างนี้ เขียนอย่างนี้ 10 บวกกับอะไรอะ 8.546 บวกเลยอย่างเงี้ย ผิดนะ เพราะว่าใส่ไม่ตรงหลัก อย่างเช่นข้อนี้เหมือนกัน ถ้าคนที่ไม่ดูครูทรายอาจจะทำแบบนี้ 6.145 บวกกับ โอ้ ฉันใส่เลยให้ตรงเลยอย่างนี้เลย อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างเงี้ย หนูใส่งงแน่นอนนะ เพราะใส่จุดไม่ตรงกัน ก็ผิดทันที ดูวิธีการดีๆ ไม่ยากนะคะ ครูสอนนิดเดียวเห็นไหมคะ วันนี้ไม่ยากเลย แบบฝึกหัดทำหน้า 31 นะลูกนะ ก็จะเป็นการบวก ข้อ1ใหญ่จะเป็นการบวกแบบที่ครูสอนเลย คือแสดงวิธีทำ มีตารางเล็กๆให้เด็กๆเติมลงไป เพื่อจะได้เขียนให้ตรงหลักนะคะ แบบนี้ เสร็จปุ๊บข้อ2ใหญ่ด้านล่างเป็นการเติมคำตอบแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็เพียงเอาตัวนี้เนี่ยไปตั้งบวกในสมุดทดหรือเศษกระดาษแต่บังคับตัวเองนิดนึงว่าใส่หลักให้ตรง ตรงไหนไม่มีให้ใส่ศูนย์ไว้นะคะแล้วนำคำตอบที่ได้เติมลงไปตรงนี้นะลูกนะ ค่อยๆนะลูกนะอ่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ